สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทบทวนการบวกเลขแบบจินตคณิตค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทบทวนคู่ห้ากันก่อนนะคะ หนึ่งเท่ากับห้าลบสี่ สองเท่ากับห้าลบสาม สามเท่ากับห้าลบสอง สี่เท่ากับห้าลบหนึ่ง ค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปบวกเลขกันนะคะ เรามานับเตรียมความพร้อม หนึ่งถึงเก้ากันก่อนนะคะ อ่า พร้อมเซตศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก่งมากค่ะ เซตศูนย์ หนึ่ง สอง สาม บวกสี่ บวกห้า เท่ากับเก้า ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เซตศูนย์ หนึ่ง สอง สาม บวกสี่ บวกอีกหนึ่ง ค่าของหนึ่งในคู่ห้า เพิ่มห้าลบสี่ คำตอบก็คือห้านั่นเองค่ะ เซตศูนย์ หนึ่ง สอง สาม บวกสี่ บวกอีกสอง ค่าของสองในคู่ห้าก็คือเพิ่มห้าลบสาม คำตอบก็คือหกนั่นเองค่ะ เซตศูนย์ หนึ่ง สอง ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยนะคะ เซตศูนย์ หนึ่ง สอง สาม บวกสาม บวกอีกสาม ไม่พอทำยังไงคะ อ่า ค่าของสามในคู่ห้าคือเพิ่มห้าลบสอง คำตอบก็คือหกนั่นเองค่ะ หรือเรียกว่าท่าเก๊กหล่อ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำได้แล้วนะคะ อัดคลิปวิดีโอส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนของคุณครูด้วยนะคะ